จากการออกสำรวจตามแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตามตลาดหลายแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรพบว่าในช่วงเวลา 15 นาฬิกาซึ่งใกล้จะออกรางวัลและปกติจะขายหมดแล้วแต่ปรากฏว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลบนแผงต่างๆยังคงเหลือติดแผงจำนวนมากซึ่งแม่ค้าต่างบอกว่างวดนี้คงเหลือไม่ต่ำกว่า 200 ใบและที่ผ่านมา 3-4 งวดก็เหลือติดแผงมาตลอดส่วนสลากดิจิตอลที่ขายผ่านเพจกระเป๋าตังนั้นก็เพิ่งขายหมดในวันนี้ซึ่งถือว่าขายได้ช้ามากสำหรับที่ตลาดหอนาฬิกาเทศบาลเมืองกำแพงเพชรซึ่งเป็นแหล่งที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลพบว่าแต่ละแผงก็ยังมีเหลืออยู่ไม่น้อยกว่าที่อื่นๆบางแผงก็เก็บสลากแล้วเพราะรางวัลเริ่มออกแล้วด้วยแต่บางแผงก็ยังพยายามรอลูกค้ามาซื้อแต่ต้องเก็บในที่สุดโดยแต่ละแผงยังเหลือแผงละไม่ต่ำกว่า 200 ใบเช่นกันโดยแม่ค้าบอกสาเหตุที่สลากกินแบ่งรัฐบาลขายเหลือเนื่องจากสลากดิจิตอลออกมาขายจำนวนมากคนไปหาซื้อในเพจต่างๆกันมากขึ้นคนที่เคยซื้อตามแผงก็ลดน้อยลงและนอกจากนั้นงวดนี้คนมาซื้อส่วนใหญ่จากกังวลใจเกี่ยวกับสลากที่กองสลากแจ้งอายัดไว้รวมทั้งในช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องคนไม่ค่อยออกจากบ้านและปัญหาเศรษฐกิจที่คนไม่ค่อยมีเงินซื้อด้วย ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนว่าจะมีฝนตกหนักและลมแรงในระหว่างวันที่ 15-18 กันยายน โดยเฉพาะในพื้นที่เขตภาคอีสานและภาคเหนือ และเมื่อช่วงเย็นวันที่ 15-16 กันยายนที่ผ่านมา บนท้องฟ้ามีเมฆฝนปกคลุมทั่วไป จากนั้นไม่นานก็มีลมพัดมาอย่างแรง แล้วฝนก็เทลงมาอย่างหนักเป็นเวลานานนับชั่วโมง จากการออกสำรวจตามสถานที่ต่างๆ พบว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงา ถนนสายต่างๆแทบไม่มีรถวิ่งไปมา รถจักรยานยนต์ไม่มีขับขี่เนื่องจากฝนตกหนักมาก เพราะทัศนวิสัยการมองเห็นที่ไม่ชัดเจน ส่วนตามถนนสายต่างๆ ก็เจิ่งนองไปด้วยน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก โดยถนนบางสายมีน้ำท่วมขัง เนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ทำให้น้ำระบายลงท่อไม่ทัน จึงท่วมขังอยู่บนพื้นผิวการจราจร หลังผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดพร้อมกับข้อความประกาศคนหายเกาะแขกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรน้องขึ้นรถไปกับใครไม่ทราบครับตั้งแต่เวลา 9:42 น.ของวันที่ 16 กันยายน 2566 ใครพบเห็นแจ้งทางเฟซได้และขอให้ช่วยกันแชร์จากนั้นไม่นาน Facebook ส่วนตัว Facebook Fanpage ต่างๆพากันแชร์ออกไปจำนวนมากจนกระทั่งในช่วงค่ำของวันเดียวกันเพจ Facebook Fanpage กลุ่มกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าพบตัวเด็กหญิงคนดังกล่าวแล้วพร้อมดำเนินคดีกับผู้ที่พาตัวเด็กหญิงคนดังกล่าวไป ซึ่งหลังจากสมาชิกช่วยกันแชร์และโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมากทำให้ผู้ที่นำพาตัวเด็กไปทราบเรื่องจึงติดต่อกับผู้ปกครองเด็กว่าจะนำตัวเด็กมาส่งโดยจะเดินทางมาจากตำบลมหาชัยอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรจึงได้ทำการจับกุมทันทีจากเหตุการณ์ทั้งหมดคาดว่าคนร้ายได้ใช้คำพูดล่อลวงเด็กไปล่วงละเมิดเพราะเด็กกลับมาในสภาพขวัญเสียหวาดกลัวและร้องไห้อยู่ตลอดเวลาอีกทั้งผู้ปกครองเด็กได้กล่าวว่าลูกสาวตนเองมีปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาทางสมองทำให้เชื่อคนง่ายและที่ผ่านมาเคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลอาจเป็นจังหวะที่ผู้กระทำผิดพาตัวเด็กไปจากบ้านดังกล่าวถือเป็นอีกเหตุการณ์ที่พลังโซเชียลได้ช่วยกันติดตามและแจ้งข่าวต่อๆกันไปจนผู้กระทำความผิดต้องออกมายอมรับและถูกดำเนินคดีในที่สุด
บริษัท Tipcable TV จำกัด ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง พร้อมดิจิตอลทีวี เร็ว แรง ชัด ประหยัดเงิน ติดตั้งโดยทีมช่างชำนาญการ ให้บริการฟรีตลอดอายุสมาชิก ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง ไม่พลาดทุกการออนไลน์ สมัครวันนี้โทร 055 713806 055 716 779
ครอบครัวญาติพี่น้องตลอดจนผู้ให้ความเคารพนับถือร่วมกันประกอบพิธีทำบุญครบรอบ100 วันเปวรานุรักษ์นครกันวัดเชตวนารามหรือวัดน้ำดิบตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรโดยมีครูบาโชคชัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายธนรัตน์นครการผู้สื่อข่าวพี่ชายเพื่อนสนิทพร้อมด้วยผู้ที่เคารพนับถือเดินทางมาร่วมทำบุญสำหรับนายวรานุรักษ์นครการหรือเป้ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุและได้บริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดไทยเพื่อช่วยให้ผู้ที่รอรับบริจาคได้ดวงตาไปถึง2คนเมื่อต้นเดือนมิถุนายน 2566 โดยได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพและประกอบพิธีฌาปนกิจยังวัดเชตวนารามหรือวัดน้ำดิบโดยสภากาชาดไทยและหน่วยงานราชการได้ประกอบพิธีเชิดชูเกียรติในโอกาสบริจาคดวงตาให้สภากาชาดไทยไปเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 จนกระทั่งครบรอบ100 วันจึงได้มีการจัดประกอบพิธีทำบุญครบรอบ100 วันดังกล่าวขึ้นการบริจาคดวงตาของผู้เสียชีวิตนั้นแก้วตาทั้งคู่นี้จะถูกนำไปปลูกถ่ายให้กับคนที่กำลังรอการบริจาคแก้วตาโดยจะสามารถปลูกถ่ายให้กับผู้ที่รอถึง2รายและจะทำให้ผู้ที่ตามองไม่เห็นสามารถมองเห็นโลกที่สดใสสวยงามได้และทั่วประเทศยังมีผู้ที่รอคอยแก้วตาไปปลูกถ่ายอีกจำนวนมากดังนั้นจึงขอให้ผู้ที่มีใจบุญใจกุศลสามารถแจ้งความจำนงขอบริจาคดวงตาได้ที่กาชาดทุกแห่งถือเป็นการทำบุญใหญ่หลังเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าของวันนี้ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตพื้นที่ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรทำให้ประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนาได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้านาข้าวบางส่วนเสียหายบางส่วนเร่งทำคันกั้นน้ำวันท่วมนาข้าวกว่า100 ไร่โดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนาข้าวที่กำลังออกรวงนับร้อยไร่กำลังจมหายไปกับน้ำชาวบ้านต้องรวมตัวกันนำทรายมาเทกองและบรรจุกระสอบไปทำพนังกั้นน้ำบริเวณถนนและนาข้าวซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างตำบลนครชุมและตำบลทรงธรรมเนื่องจากน้ำในลำคลองเริ่มเอ่อล้นขึ้นมาบนถนนและนาข้าวซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมาทุกปีชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้ผู้นำท้องถิ่นเข้ามาดูแลแก้ไขให้อย่างถาวรทางด้านนางแดงเคสอายุ 50 ปีเกษตรกรที่ทำนาข้าวกว่า 20 ไร่กล่าวว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำไหลลงมาที่ต่ำอย่างรวดเร็วทำให้นาข้าวส่วนใหญ่จมไปกับน้ำบางรายที่น้ำยังมาไม่ถึงก็ต้องเร่งเก็บเกี่ยวหนีน้ำกันไปก่อนเพราะอีกสัปดาห์เดียวก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้วแต่ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้น้ำท่วมนาข้าวตายหมดแน่นอนนางเอื้อมเดือนพวงทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงธรรมพร้อมด้วยนายภาคภูมิเกตทรัพย์ผู้ช่วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกำแพงเพชรเขต1นายไผ่ลิกได้ออกสำรวจพื้นที่ความเสียหายทั้งตำบลโดยในเบื้องต้นหลังจากตรวจสอบความเสียหายแล้วจะได้นำเครื่องจักรมาเปิดทางน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติให้ระบายลงสู่แม่น้ำให้เร็วที่สุดก่อนจะสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนายไผ่ลิกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นายสมหวังทาแกงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีกล่าวว่าการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้ชื่นชมร่วมกิจกรรมและมีผลงานด้านศิลปะดนตรีกีฬาให้นักเรียนมีสุนทรียภาพและมีลักษณะนิสัยด้านศิลปะดนตรีกีฬาส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีความหลากหลายตามศักยภาพของนักเรียนส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้ออกกำลังกายเพื่อที่จะได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยห่างไกลจากยาเสพติดให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพการแสดงออกในกิจกรรมที่เหมาะสมและสนับสนุนให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการแข่งขันกีฬาสีภายในของนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 101 คนกีฬาที่จัดให้มีการแข่งขันมี 6 ประเภทกีฬาประกอบด้วยฟุตบอลชายหญิงวอลเลย์บอลผสมเซปักตะกร้อชายหญิงเปตองผสมกรีฑาและกีฬาพื้นบ้าน
บริษัททิพย์อิเล็กทรอนิกส์เซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัด จำหน่ายเครื่องเสียง เครื่องดนตรี อาทิเช่น กีตาร์ กลองไฟฟ้า ตัวแทนโดยตรงจากแบรนด์ยามาฮ่าพร้อมอะไหล่ครบทุกประเภท เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 055 712 160
เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 10 กันยายน 2566 ร้อยตำรวจเอกจักรพงษ์ใจนักรบ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร ได้รับแจ้งเหตุมีคนออกไปหาปลาและจมน้ำเสียชีวิต อยู่ในสระน้ำหมู่บ้านแม่นารีนอกหมู่ที่ 3 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จึงเดินทางพร้อมด้วยอาสาสมัคร สมาคมหน่วยกู้ภัยเขาภาพกำแพงเพชรที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำกว้างประมาณ 20 เมตร บริเวณกลางสระพบร่างของนายวิสิตหรือแอดแก่นคำอายุ 50 ปี เสียชีวิตในลักษณะนอนคว่ำหน้ารอยปิ่มน้ำ มีแกลลอนพลาสติกสีขาว2ใบมัดติดอยู่กับเอว โดยแกลลอนพลาสติกไปเกี่ยวติดอยู่กับไข่ดักปลาภายในน้ำ อาสาสมัครกู้ภัยต้องว่ายน้ำเข้าไปนำร่างของผู้เสียชีวิต ขึ้นมาบนฝั่งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ ไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย จากการสอบถามพระมิชัยแก่นคำอายุ 53 ปี พระลูกวัดสันติธรรมหมู่ที่ 3 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตเล่าว่า ปกติน้องชายอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านศรีโยธินตำบลหนองปิง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร แต่ช่วงนี้พักเพื่อดูแลอาการป่วยของตนที่วัดได้ประมาณ 1 เดือนแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องพาตนไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล แต่ในวันนี้ในช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมง ผู้เสียชีวิตได้เดินทางออกจากวัด ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 50 เมตร เพื่อมาลงข่ายดักปลาจนกระทั่งเกือบจะ 6 โมงเย็น ต้นเห็นหายไปนานจนผิดสังเกต จึงได้ออกตามหาจนมาพบเป็นศพอยู่ในสระน้ำดังกล่าว ก่อนที่จะประสานนายธวัชชัยไทยตัน กำนันตำบลนาบ่อคำ เข้ามาตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรคาดว่าผู้เสียชีวิตได้ลงไปวางข่ายดักปลาในสระดังกล่าว โดยมัดถังแกลลอนพลาสติกไว้ที่เอว แต่แกลลอนพลาสติกได้ไปพันกับตะข่ายดักปลา อาจทำให้หน้าคว่ำลงไปในน้ำ แต่ส่วนเอวรอยปิ่มน้ำแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จึงเสียชีวิตดังกล่าว หลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้อาสาสมัครกู้ภัยสมาคมหน่วยกู้ภัยเขาภาพกำแพงเพชร นำร่างผู้เสียชีวิต ส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร เพื่อให้แพทย์ชันสูตรพลิกศพ หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 14 กันยายน ร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์สุขประเสริฐ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร ได้รับแจ้งจากสายตรวจตำบลสระแก้วว่า พบศพลอยน้ำในคลองชลประทานหมู่ที่ 4 ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้ประสานไปยังอาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุโดยที่เกิดเหตุในคลองชลประทาน พบศพชายนอนหงายลอยปิ่มน้ำอยู่ข้างตลิ่ง ทราบชื่อต่อมาว่าในติ่งกัลยาอายุ 50 ปี เป็นคนงานในไร่อ้อยของนายขนองเต็มใบหยก อายุ 70 ปีอยู่บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 9 ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร กู้ภัยต้องไต่ตลิ่งลงไปนำบอร์ดซ้อนร่างของผู้ตายมัดติดกับบอร์ด จากนั้นให้คนด้านบนดึงศพขึ้นมาบนตลิ่ง จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีรอยแตกที่ศีรษะเล็กน้อย มีเลือดไหลออกมาและคาดว่าศีรษะคงกระแทกกับตลิ่งปูน จากการสอบถามนายขนองนายจ้างของผู้ตายเปิดเผยว่านายติ่งเป็นคนไม่มีบัตรไม่มีญาติพี่น้องทำงานในไร่อ้อยกับตนมานานแล้ว โดยเมื่อวานเย็นผู้ตายมาขอเงินไป 200 บาท จากนั้นก็หายตัวไป คาดว่าคงจะนำเงินไปกินเหล้าเพราะผู้ตายชอบกินเหล้าโดยก่อนเกิดเหตุคงจะลงไปอาบน้ำและคงลื่นตกน้ำตายหลังตรวจดูที่เกิดเหตุแล้วอาสาสมัครกู้ภัยได้นำศพส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรเพื่อให้แพทย์ชันสูตรพลิกศพต่อไป ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 240 หมู่ที่ 7 ตำบลไตตึง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางสุรัตน์ยันยงอายุ 79 ปี และนายยิ่งยศยันยงอายุ 71 ปี สองตายายเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว ว่าเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากทั้งคู่กลับจากไร่ในช่วงเวลา 17 นาฬิกา เมื่อเดินขึ้นบันไดบ้านปรากฏว่า แม่กุญแจประตูบ้านซึ่งได้ใส่เอาไว้ก่อนไปทำธุระ ได้หายไปพร้อมกับมีร่องรอยประตูไม้ถูกงัดแงะ จากนั้นจึงเดินเข้าไปในบริเวณบ้านหน้าห้องนอน ซึ่งปรากฏว่าประตูของห้องนอนก็ถูกงัดแงะเช่นเดียวกัน และแม่กุญแจก็หายไปด้วยทำให้ทั้งคู่ตกใจมาก จึงได้เดินสำรวจทรัพย์สินภายในบ้าน ซึ่งพบว่ามีพระพุทธรูปแกะสลักจากงาช้างปางลำพึง ลักษณะยืนสูงประมาณ 5 นิ้วหายไป และยังมีพระเครื่องหายากต่างๆ ที่ใส่ไว้ในกระป๋องบนหิ้งพระหายไปอีก 4 กระป๋อง จึงได้รีบแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้าน และประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้พบเบาะแสรูปพรรณสันฐานของคนร้าย จากกล้องวงจรปิด ซึ่งติดเอาไว้ด้านหน้าร้านเสริมสวยที่อยู่ใกล้เคียงกัน ในภาพกล้องวงจรปิดพบว่าเป็นผู้ชายและผู้หญิงใส่เสื้อผ้าสีดำรูปร่างท้วมทั้งคู่เดินไปเดินมาบริเวณหน้าบ้านผู้เสียหาย ซึ่งคาดว่าคนร้ายคงเดินดูลาดเลาก่อนจะบุกเข้าไปก่อเหตุภายในบ้าน ซึ่งเมื่อผู้เสียหายเห็นภาพชายหญิงทั้งคู่ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดก็ทราบทันทีว่าทั้งคู่เคยเดินทางมาขอเช่าพระพุทธรูปงาช้างแกะสลักปางลำพึงจากตนเองอยู่หลายครั้ง แต่ตนเองได้ปฏิเสธไปทุกครั้ง เนื่องจากเป็นของหายากประเมินค่าไม่ได้ และที่สำคัญเป็นวัตถุมงคลที่ผ่านการปลูกเสกจากพระเกจิชื่อดังเมืองกำแพงเพชร คือหลวงพ่อวิบูลย์หลวงพ่อปลอดภัย อีกอย่างมีคุณค่าทางจิตใจ เนื่องจากได้รับมรดกจากพ่อแม่หลายสิบปีแล้วตนรู้สึกเสียใจและเสียดายเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามในวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อสอบถามไปยังร้อยตำรวจเอกมงคลจิตปัญญากุลพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกำแพงเพชรเพื่อสอบถามถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความคืบหน้าทางคดีดังกล่าวซึ่งได้รับแจ้งจากพนักงานสอบสวนว่าขณะนี้กำลังดำเนินการเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหารายนี้แล้ว ที่ศูนย์ป่าไม้กำแพงเพชรนายประสิทธิ์ท่าช้างผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตากพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ตากได้เดินทางมายังศูนย์ป่าไม้กำแพงเพชรเพื่อทำการชี้แจงกับตัวแทนชาวบ้านผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรกรปลูกป่าไม้เศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ของกรมป่าไม้ตั้งแต่ปี 2538 กว่า 30 คนที่ยังไม่สามารถตัดต้นสักที่ปลูกได้แม้แต่แปลงเดียวจนทำให้เกิดความเดือดร้อนและไม่สามารถทำกินในพื้นที่ดังกล่าวได้ บางรายที่รอความหวังกับการขายต้นไม้ได้เสียชีวิตไปแล้วก็มี โดยในเบื้องต้นนายประสิทธิ์ท่าช้างได้มีการชี้แจงถึงแนวทางที่จะดำเนินการปฏิบัติกันต่อไปคือการแบ่งกลุ่มของเกษตรกรตามความพร้อมของเอกสารที่มีอยู่ปัจจุบันกับบางส่วนที่ต้องรอเวลาตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมาย ทั้งนี้นายประสิทธิ์กล่าวว่าเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะมีผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวนไม่น้อยทั้งจังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์และตากรวมแล้วนับหมื่นรายที่ตกอยู่ในสภาวะเดียวกันได้ทำการชี้แจงถึงระเบียบขั้นตอนของการตรวจสอบหลักฐานเอกสารและข้อเท็จจริงของพื้นที่ที่ได้แบ่งออกเป็น3กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1 พื้นที่เขตนิคมสหกรณ์ที่สามารถดำเนินการตรวจสอบพื้นที่และเอกสารพร้อมก็จะได้นำเสนอรวบรวมข้อมูลส่งให้กรมป่าไม้ได้พิจารณาอนุมัติในการตัดไม้ได้เป็นอันดับแรก กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่มีหนังสืออนุญาตสทก.และกลุ่มพื้นที่ตกสำรวจที่ต้องดำเนินการใหม่ทั้งหมดซึ่งทั้ง2กลุ่มนี้ต้องมีการตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติมพร้อมดำเนินการตามข้อกฎหมายที่กำหนดซึ่งทั้ง2กลุ่มหลังนี้ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนที่เราต้องหาทางแก้ไขให้กับประชาชนผู้เดือดร้อนและเป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือการทำให้เกษตรกรผู้ปลูกป่าไม้ได้มีโอกาสตัดไม้ได้ทางด้านนายเรืองเดชร่วมชัยภูมิหนึ่งในผู้แทนชาวบ้านที่เดือดร้อนได้กล่าวว่าในความคิดเห็นส่วนตัวตนเองก็เข้าใจในระเบียบข้อกฎหมายตามที่ผู้แทนป่าไม้ได้ชี้แจงแต่บางกลุ่มจะค่อนข้างใช้เวลาอีกยาวนานโดยในวันนี้ชาวบ้านทุกคนต่างรอความหวังในการตัดไม้มาแล้วเกือบ 30 ปีหากย้อนไปดูเอกสารที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่แรกตามหลักเกณฑ์ในการส่งเสริมเกษตรกรปลูกป่าซึ่งในสาระสำคัญที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินที่มีหลักฐานใบตอบรับการสอบสวนสิทธิ์กับหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนที่ทำกินเพื่อประโยชน์ปลูกป่าตามโครงการส่งเสริมเกษตรกรปลูกป่าหรือสก.3 ก็น่าจะเพียงพอ ที่ทุ่งนาอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร รถเกี่ยวข้าวกำลังลุยเกี่ยวข้าว โดยมีเจ้าของนาข้าวยืนดูอยู่ ซึ่งข้าวแปลงดังกล่าวอายุถึงเวลาเก็บเกี่ยวได้แล้ว หลังจากที่เก็บเกี่ยวจนเต็มอุ้งของรถเกี่ยว ก็จะนำมาถ่ายขึ้นรถบรรทุก เพื่อจะนำไปขายที่ท่าข้าวต่อไป นายจิรวุฒิสังคง อายุ 43 ปีอยู่บ้านเลขที่ 68/2 หมู่ที่ 7 ตำบลถ้ำกระต่ายทอง อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่าปีนี้ราคาข้าวดีขายได้เกวียนละ 11,000 ถึง 12,000 บาท แล้วแต่สภาพความชื้น ซึ่งเดิมขายได้เพียงเกวียนละ 7-8,000 บาทเท่านั้น ส่วนราคาที่สูงแบบนี้ไม่เคยมีมานานแล้ว ช่วงที่ราคายังไม่แพงก็มีกำไรบ้าง แต่น้อยมาก สาเหตุเพราะปุ๋ยยาและน้ำมันยังไม่แพงเท่านี้แต่ช่วงนี้พอลืมตาอ้าปากได้ข้างหนึ่ง ถึงราคาจะดี แต่ราคาค่าปุ๋ยค่ายาและน้ำมันแพงขึ้นมาก ประกอบกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นด้วย หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว จะรีบไถหว่านปลูกรอบต่อไปทันที เพราะเกรงว่าราคาข้าวจะตกต่ำลงมาอีกเหมือนเดิม โรงเรียนคลองลานพัฒนาจินดาศักดิ์หมู่ที่ 17 ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูประจำวิชาชุมนุม ได้จัดทำกิจกรรมโครงการสัตว์เลี้ยงแสนรัก โดยได้รับการสนับสนุนนำพันธุ์กบนาจากศูนย์วิจัย และพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดกำแพงเพชร หนองปิง นำมาให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ฝึกทักษะทางอาชีพ และนำไปสร้างรายได้ในอนาคต ให้เป็นทุนการศึกษา ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง และสามารถนำไปปรุงอาหารในครัวเรือนได้ ซึ่งการเลี้ยงกบในปัจจุบันจะนิยมเพาะเลี้ยงในช่วงฤดูฝน และเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมจากผู้สนใจในหลายพื้นที่ โดยวิธีการเลี้ยงก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะพื้นที่นั้นๆ แต่หากจะเลี้ยงเพื่อการทำธุรกิจ หรือเลี้ยงปริมาณมากๆ จะนิยมเลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์ซึ่งจะมีขั้นตอนการดูแลที่ไม่ยากโดยแต่ละบ่อจะมีจำนวนกบ 2,500 ถึง 3,000 ตัว ใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณ 3 เดือนครึ่ง ก็สามารถจับขายได้ทันที โดยราคาส่งหน้าบ่อตามไซส์ขนาดใหญ่อยู่ที่ 115 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ขนาดเล็ก 95 บาท โดยจะมีร้านอาหารในพื้นที่และต่างอำเภอมาขอรับซื้อไปปรุงอาหารจำหน่ายให้กับลูกค้าได้รับประทาน และผู้ปกครองของนักเรียนก็จะสั่งไปทำเป็นเมนูอาหารรับประทานในครัวเรือน โดยจะมีการลงบัญชีรายรับรายจ่ายหากต้นทุนค่าอาหารกบ และนำกำไรแบ่งให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมของชุมนุมนำไปเป็นทุนการศึกษาในช่วงระหว่างเรียนด้วย หากผู้ที่สนใจอยากสั่งซื้อกบนาหรือกบเนื้อ สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0828874379 หรือเพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนคลองลานพัฒนาจินดาศักดิ์เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนรายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินการจากกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์อาหารไทย อาหารท้องถิ่น ที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทย ต่อยอดสมุนไพรไทย สรรพคุณทางเลือก และส่งต่อเป็นภูมิปัญญาที่มีการสืบทอดรุ่นสู่รุ่นโดยจังหวัดกำแพงเพชรได้รับการคัดเลือกแกงมัสมั่นกล้วยไข่เป็นอาหารประจำถิ่นที่ต่อยอดจากวัสดุท้องถิ่นขึ้นมาใหม่ อาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนศิลป์จากวิทยาเทคนิคกำแพงเพชร คณะคหกรรมศาสตร์ ผู้ดูแลศูนย์บริรักษ์ไทย ได้นำกล้วยไข่มาดัดแปลงเป็นเมนูอาหารอย่างลงตัวคือแกงมัสมั่นกล้วยไข่ ซึ่งมีวัตถุดิบเป็นสมุนไพรต่างๆจำนวนมาก โดยอาจารย์รุ่งธรรมเปิดเผยว่าจังหวัดกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องกล้วยไข่ จึงนำกล้วยไข่มาต่อยอด และเพิ่มมูลค่าทางการเกษตร หลังจากที่เมนูแกงมัสมั่นกล้วยไข่เป็นอาหารประจำถิ่น 1 จังหวัด 1 เมนูแล้ว ได้มีกลุ่มแม่บ้านและนักเรียน มาศึกษาวิธีการทำเพื่อจะได้นำไปต่อยอดเป็นเมนูอาหารในร้านอาหารต่อไป ทางด้านนายสุนทร รัตนากร นายกอบจ.กำแพงเพชร ซึ่งมาชิมแกงมัสมั่นกล้วยไข่ด้วย เปิดเผยว่าทางอบจ.มีการสนับสนุนให้กลุ่มแม่บ้าน รวมทั้งเจ้าของร้านอาหารต่างๆ ศึกษาดูงานและนำสิ่งที่ได้ไปเรียนรู้ต่อยอด และกล้วยไข่เป็นเอกลักษณ์ เป็นผลไม้วัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชร จึงพร้อมจะสนับสนุนเพื่อต่อยอดแกงมัสมั่นกล้วยไข่ เป็นอาหารประจำถิ่น 1 จังหวัด 1 เมนู ให้แพร่หลายทั้งจังหวัดกำแพงเพชร และเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วทั้งประเทศ จากช่างทำปูนปั้นไปขายไม้ด่าง ธุรกิจล้มแต่คนไม่ยอมล้ม หันมาขายอาหารตามสั่งโคตรกะเพราอร่อยคอยนาน ทำทีละจาน สูตรเด็ดเมนูหมูกรอบใส่กะเพราไม่อั้นเพราะปลูกเองว่าที่ร้อยตรียงยุทธผิวละออหรือท็อปวัย 45 ปีเล่าให้ฟังว่า จากที่เคยผลิตงานปูนปั้นต่างๆ ทั้งรูปปั้นรูปเหมือง อ่างน้ำตก กระถางต้นไม้รวมทั้งไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ แต่หันไปเล่นไม้ด่างตามกระแส เมื่อกระแสตกทำให้ธุรกิจล้มลง แต่ก็ไม่เคยย่อท้อ ไม่ยอมล้มลงง่ายๆ จึงหันมาเอาดีด้านการทำอาหารตามสั่ง โดยเฉพาะเมนูหมูกรอบต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อ และที่สำคัญ หากใครสั่งเมนูกะเพรา ก็จะให้แบบเยอะๆ เต็มโคตรๆ เพราะปลูกเองทั้งแปลง แถมยังได้แบ่งกะเพราขายไปด้วยโดยสูตรเด็ดของที่นี่จะเน้นการทำสดๆใหม่ๆ ทำกันแบบเช้าๆเรื่อยๆ เน้นความอร่อย ลูกค้ามาต้องใจเย็นนิดนึง ตั้งแต่ตำพริกผัดลงไปในกระทะ ใส่หมู ใส่เครื่องปรุง ใส่หมูกรอบ ปรับให้ได้พอสูตรเด็ดของทางร้าน และที่สำคัญหมูกรอบที่นี่จะค่อยๆทอด ค่อยๆราด ให้น้ำมันฟูๆกรอบๆกันไปทีละจาน เรียกได้ว่าอร่อย แต่คอยนานนิดนึง แต่ถึงรสถึงชาติและนอกจากเมนูกะเพราแล้ว ที่นี่ยังเด่นในเรื่องของหางหมูทอดกรอบอีกด้วย ผสมกับน้ำจิ้มแจ่วที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน และสำหรับใครที่จะมาอุดหนุน ร้านอยู่ติดริมถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร หรือสังเกตง่ายๆ มาจากในเมือง เส้นทางโรงพยาบาลกำแพงเพชร จะอยู่แถวๆก่อนถึงไฟแดง ทางไปแมคโครประมาณ 100 เมตร มาจากไฟแดงขับมาทางขวามือ เลยไฟแดงมาร้านจะมีรูปปั้นและต้นไม้ อยู่บริเวณหน้าร้าน ที่อ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลอำเภอคลองลาน นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นางสาวสุปตาคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี 2566 เพื่อเป็นการขยายพันธุ์สัตว์น้ำ โดยมีประมงจังหวัดกำแพงเพชร นายอำเภอคลองลาน นายกอบต.คลองน้ำไหล นายกเทศบาลตำบลคลองลานพัฒนา หัวหน้าหน่วยพิพัฒน์อุทยานแห่งชาติคลองน้ำไหล ประมงอำเภอคลองลาน ผู้นำชุมชนพร้อมด้วยนักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี ด้วยวันที่ 21 กันยายนของทุกปี เป็นวันประมงแห่งชาติ ประมงจังหวัดกำแพงเพชร ได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำที่มีต่อประชาชนในจังหวัด โดยต้องการให้ประชาชนมีอาหารเพียงพอสำหรับการบริโภค ทั้งในปัจจุบันและอนาคต จึงได้จัดพิธีดังกล่าวขึ้น เพื่อปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 200,000 ตัว ลงไปในอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล เพื่อเป็นการขยายพันธุ์สัตว์น้ำ อีกทั้งเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่รู้จักรักและหวงแหนในทรัพยากรสัตว์น้ำ และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สัตว์น้ำ และนอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการจัดบูธแสดงผลิตภัณฑ์ของชุมชนจากประชาชนในพื้นที่อีกด้วยนางสาวสุภตาคล้ายทีมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า ปัจจุบันนี้ปลาบางชนิดได้สูญพันธุ์ไปบ้างแล้ว และบางชนิดก็ลดจำนวนลง เพราะการจับสัตว์นั้นมากจนเกินควร รวมถึงมีการใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง อีกทั้งยังไม่มีการเคารพกฎ จึงอยากให้ประชาชนในพื้นที่รู้จักใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำอย่างยั่งยืน ให้ความร่วมมืองดจับสัตว์น้ำ1วัน และร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ นางกาญจนีรุจนะเสรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานมอบบ้านกาชาดให้กับนางสวิงโพลิศอายุ 85 ปี อยู่บ้านเลขที่ 69/2 หมู่ที่ 9 ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ตามโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา ประจำปี 2566 หลังที่ 2เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อสงเคราะห์ผู้ประสบความทุกข์ยากที่มีรายได้น้อยแต่มีความประพฤติดี ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผ่านการประชาคมเห็นชอบจากหมู่บ้าน ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวรและปลอดภัย สร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้รับมอบได้ตั้งใจทำความดีอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข โดยมีนายสดุดีพุทธังนายอำเภอคลองขลุงพร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอคลองขลุง สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี โดยอำเภอคลองขลุงได้คัดเลือกครอบครัวนางสวิงโพลิสซึ่งเป็นผู้สูงอายุ มีฐานะยากจน ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง อาศัยอยู่ตัวคนเดียวทั้งนี้เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัด ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต เหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้จัดทำโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งในการจัดทำโครงการในครั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรได้สนับสนุนงบประมาณเป็นเงินจำนวน 1,980,000 บาท ให้กับอำเภอทั้ง 11 อำเภอนำไปสร้างและซ่อมแซมบ้านอำเภอละ 180,000 บาท
บริษัททิพย์อิเล็กทรอนิกส์เซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัด จำหน่ายและติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบมีสายและกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก รับประกันนานสูงสุด 4 ปี มีให้เลือกทุกรุ่น ทุกราคา มีกล้องเหมือนมียามส่วนตัว มีกล้องเหมือนมียันกันโจร ในช่วงที่ห่างไกลกับบ้าน การมีใครสักคนมาเฝ้าบ้านแทนเรานั้น น่าจะเป็นตัวเลือกที่หายห่วงมากที่สุด ทิปอิเล็กทรอนิกส์ติดที่ทำการประปากำแพงเพชร สอบถามรายละเอียดโทร 055 712 160